เบิดปีเบิดชาติมึงก็สิให้กูใส่แต่ปุ๋ยขี้ไก่อยู่สตูมันนี่กูไปไสบ่จ้างกูมาเฮ็ดหยังแล้วซะ
โอ้เจ้าก็จะคิดจังซั่นไงล่ะพี่ คนพวกนี้หั่น เขาเป็นคนกว้างคนขวางเด้พี่ ยามเจ็บไข้ได้ป่วยอะ พอมีเรื่องมีราวอีหยังมาหั่นเขาก็ซอยได้เด้ซุมหมู่นี้หั่น
จั่งซั้นบ่
เออ เบิ่งแม่ หมู่ข่อยเรียนเป็นหมอหั่นเอา ตอนไปตรวจไปหยังหั่น ให้ฮอดยามาฟรี ตรวจเบิ่งโรคเบิ่งหยังหั่น ไปโลดไปโลดเพื่อนมันว่า บ่เอาดอก ดีบ่ซั่น
ไปหาหมอก็ฟรีติ
เออ กับหมู่ข่อยอีกผู้หนึ่งเป็นแม่ค้าเด้อ ไปกินตำบักหุ่งอิหยังนี่ ลืมเอาเงินไปเนี่ย
เออ
โอ้ย เขาให้เซ็นเลย มึงยามมึงมียังเอามาจ่าย ลางเทื่อให้กินฟรีพร้อม
โอ้
ซื้อ 100 เดียวมันให้ฮอด 200 300 พุ้นน่ะพี่ อย่าให้ข้อยว่าถั่ว นี่ เห็นบ่ ข้อยยกตัวอย่างมานี่ คันฮู้จักมันก็ดี อย่างเจ้าหั่นบ่ มีหมู่จั่งข่อยอยู่บ่
ก็มีอยู่ แต่ว่ากูก็บ่ได้ขอร้องเขาเนาะ เขาก็บอกกูไว้อยู่ดอก
แสดงว่าพึ่งพาบ่ได้เด้หั่น
พึ่งพาได้
พึ่งพาได้
เออ หมู่กูพึ่งพาได้คือกัน
ยามกินข้าวกินข้าวเด้
มันก็บ่ค่อยได้กินนำดอก เว้าเถิงหั่น แต่ว่ามันบอกว่าคันมีเรื่องให้ซอยก็ซอยเด้อ แต่ว่าอ้ายก็ยังบ่ได้อยากใช้บริการนำมันดอก
บ่อยากใช้บริการนำเขา เอ้า มันก็ส่ำหมู่ฮักหมู่แพงล่ะเนาะ ยามเดือดร้อนกันให้ซอยกันแหน่แม่เนาะ
ก็เดือดร้อนอยู่ แต่ว่ากูก็ยังบ่ได้เดือดร้อนปานนั้น ก็มีสองคนพุ้นล่ะ เขาเว้านำกูจั่งซี้ก็ได้ ก็บ่ได้เป็นแม่ค้า บ่ได้เป็นหมอ บ่ได้เป็นตำรวจคือมึงดอก
เขาเฮ็ดอีหยังซั่นพี่
ผู้หนึ่งหั่นก็เป็นพระ เออ ว่าคันมึงตายหั่นมึงก็บอกกูเด้อ กูสิไปสวดอภิธรรมฟรีให้ว่าซั่น
ว้าย สวดอภิธรรมฟรี เอ้า อีกผู้หนึ่งเนี่ยซั่น
ขายหีบศพอยู่อั่นข้างวัดหั่นดิ มันก็ว่าคันกูตายมันสิให้โลงฟรีอยู่ มึงอยากใช้บริการบ่ซั่น
เฮ้ย ผู้ใดสิเป็นบ้าสิไปใช้บริการ
ก็นั่นแหละ ก็กูยังบ่ได้เดือดร้อนปานนั้นไง แต่ว่ากูบอกอยู่คันน้องกูตายหรือน้องกูเป็นหยังมาหั่นกะ อัน ขอใช้ฟรีได้เด้อ กูว่า
บอกว่าข่อยนี่
เออ ผู้ใดล่ะน้องกูก็สิมีแต่มึงตั๊ว ไป แล้วเหรอบ่
บัดสิว่า
ชอบเฮ็ดงาน
โอ้ย คันฮอกข้าวต้มขนมมาก็พอไคอยู่ อันนี้ที่เอากันไปสวดวะนี่แหม เฮ้ย หายิงแขวแต่น้ำบักพร้าวตอนแล้ว
โอ้ ยุง ฟ้าวมาแม่
เออ อันเจ้าของย่างไปก่อนก็บ่เก็บเอาหยังมาเฮือ ของหลายหนึ่ง
อ๋อ ของมึงเด้ล่ะ เอามา ขวดน้ำดิสะ
แน่นดิ เอาใส่เหรอ เขาสิเข้าไปเลยแม่นบ่
เข้าไปตั๊ว แต่เขานัดบ่ายเนาะ เร็วๆ
โอ้ ทางก็พอทาง น้ำก็ท่วมพอน้ำ
ฟ้าวเนี่ย โอ้
เอา เอา เอา
แม่นหยังอีก
คือบ่ติด
บ่ติด
เออ
โอ้ย ได้ไปใช้ง่ายบ่เนาะกูเนาะ บ่ติดอีหลีนี่
ว้าย บ่ติดหั่นแหล้ว ว้าย มันตายแล้วบ่จ๊ะ
ใช้บริการหมู่กูอยู่บ่
โอ้ เอามาหยัง รถเด้ บ่แม่นคน
จักแหละเนาะ ก็รถตายเนาะ ก็สวดอภิธรรมโลดแหละ
เด้ เด้ มาแล้ว มาแล้ว
โอ้ย ย่างให้ย่างดอก ย่างก่อนเด้อซะ
เอา กูบ่งึดอ้ายอันนี้แท้บัดนี้ ไว้กูอยู่ผู้เดียวเส โอ้ย ก็แม่นฟ้าวเนาะ
ว้าย กูว่าบ่ติดอยู่นี่ กูสิได้ไปเฮ็ดงานจังซี่
เฮ็ดงานบ่แล่นหนีดอกว่า
โอ้ย
ฮะ ห่วย เฮาสิบ่ได้เฮ็ดอันเก่าหั่นวะ
เฮ็ดอันเก่าอีกติ
เออ แต่หมู่บ้านเฮายังใส่ปุ๋ยขี้ไก่เนาะ เหลือสองส่วน ผมยังบ่ทันละแล้วอยู่
ไปซั่น
นี่ๆ กระคุหมู่บ้านเฮาเอาไว้
ใช่ล่ะ สอบปุ๋ยอยู่ไส
มีน้ำถังก็เหลือเด้
เอ๊ะ
นี่ๆๆ น้ำถังนี่
ยกมาไหม
เอามา มากระคุนะ ถือไว้ตัวเนาะ
โอ้ย มันก็ใส่ดีนะเถาะ
เอา
ใส่ปุ๋ย
ใส่เฮ็ดหยัง ขึ้นมาพี้
เอ้า
ใส่ปุ๋ยได้
บ่ได้ใส่ต่อหวา ฮะ ข่อยว่าแล้ว โอ้ย เขาบ่ให้แต่เฮาใส่ปุ๋ยดอกนะ เขารับสมัครคนงานติดต่อเนาะ ตัดต่อเนาะ
ไปซั่น เอาถิ่ม ไป
ได้อยู่ แต่ว่ามันต้องเข้าวิดีโอ บ่แม่นโหมดภาพยนตร์เด้ แม่น
เอานั่ง นั่ง นั่ง สวัสดีครับ ผู้จัดการครับ เอา พ่อใหญ่อันนี้ มาเฮ็ดงานด้วยกันบ่ครับ
เออ มาเฮ็ดงานนั่นแหละ
เอามาพี่ ผู้ใดสิเป็นคนเปิด ผู้ใดสิเป็นคนเฮ็ด เอาคนนี้กัน เมื่อวานนี่บอกว่าพิมพ์เก่งเนาะ แม่นบ่ มา มานั่ง
นั่งนี่บ่
เออ เอาเปิดคอมขึ้นมา
เอานั่งดีๆ บ่เป็นบ่ครับนี่
เออ เป็นอยู่ เอาสั่น
เออ จังซี่ได้แหม จังมีหม่องนั่ง นอนขวางอยู่บ่นี่แหม
นั่นแหล้วเนาะ ก็ว่าสิบ่มีผู้ใดมานี่แหละ
เอาเปิดคอมมาดิ
เปิดคอม
แม่น
ลำโพง ไม่ใช่ปะ
เปิดทำไม
อัน สิเปิดอยู่ครับ แต่ว่ามันอันนี้มันไปใส่นี่
อันใด
อันเป็นกล่องตรงยงอะนะ สี่เหลี่ยมไหม สี่เหลี่ยมตั้งข้างๆ กันนะไหม
สี่เหลี่ยมอีหยัง
โอ้ย เป็นกล่องสี่เหลี่ยมตั้งตรงยงอะนะ เอาไว้กดเกมเปิดอะนะ เอาไปเปิดไหม
บ่มี
เขตมัน เขตมันอะ
เออ
บ่มี
บ่มี
แม่น
บ่มี มันจะเปิดได้บ่เนาะ หาเว้า
เอาก็เปิดโลดแล้ว
มีรีโมทบ่ล่ะ
บ่มี
มันก็คือมีแต่หน้าจอซื่อ
ๆ ก็ถือเลยดิ เครื่องแม็กนี่
โอ้ย
มีแต่เครื่องโคโลเท่านั้นตัว
เฮ็ดจั่งใดเนาะบาดนี้เนาะ เฮ็ดเป็นอยู่บ่
อย่ามาถามข่อย
สรุปเฮ็ดเป็นบ่นี่ เอาคือว่าเฮ็ดเป็นอยู่
ตอนอยู่ร้านเกมมันบ่แม่นจั่งซี้เนาะ มันคนละอันนะ
เดมือเข้าไป เอามือซ้าย เอามือซ้าย
มือซ้าย
มือซ้าย จกเข้าไป เออ งับขึ้นนิดจักหน่อย
งับขึ้น
เออ สิมีปุ่มน้อยๆ อยู่หั่นน่ะ กดลงไป
เออ แล้วก็ไฟก็สิช็อตมึงเอง บ่เป็นหยังดอก
หือ หาเว้า เออ เอา
ไปเนี่ย มันเสิร์ชแต่คนผู้ฮ้ายตั๊ว
โอ้ สมพอบางอย่างมันนั่นบ่ได้สอดทั้งหมดกัดข่อยบ่
เพิ่นสิว่าเพิ่นหล่อเด้เนาะ
เห็นแล้วบ่
อันเดียวดีบ่
เออ หากดลงไป
กดแล้ว
กดแช่ไว้
แช่ไว้
เดี๋ยวก่อนมันสิขึ้น ขึ้นแล้วเอิ้นเด้อ
ครับ
เบิ่งไว้
ครับผม คือสิยากแท้เนาะ แต่คอมยังเปิดยากยาก
ตอนกูเรียนอยู่ร้านเกมแต่กี้บ่มันเป็นจังซี่เด้
เออ กูว่าอยู่ มีตู้สี่เหลี่ยมไหม
เออ เปิดแก๊บขึ้นแล้วก็แล้วโลด เออ ลองเบิ่งหน่อยบ่
ได้แล้วบ่
ได้แล้วครับ
เอา ใส่รหัสเข้าไป
รหัสอิหยังบัดนี้
เบิ่งไว้เด้อวิธีการพิมพ์
โอ้ย ไอ้เดี๋ยวจิ้มมือซื้อเสียเบิ่ง
เอา บัดทีนี้เข้าโปรแกรม Logic ที่เป็นรูปแผ่นเสียงน่ะ
แผ่นเสียง
โอ้ย จับเมาส์กูว่ามันจับขี้เข็บเอาโลด จังย่านเนาะ โอ้ย อยู่นี่เป็นอยู่บ่คอมล่ะ ฮะ
ว้าย พ่อใหญ่ ตะกี้ข่อยละคักแท้
มึงไปเปิดโปรแกรมอีหยังหั่น
จักแล้วว่าเปิดแผ่นเสียงอิหยังกิ๊กๆ นี่ล่ะ
แผ่นเสียงเตียบางเตียมันโปรแกรมเทรดหุ้นตอนนั้น
เอาบ่ เจ้าคือบอกข่อยจังซั่น
ซัวคัก
บอกกูสิเช็คมึงซื่อ
เขาอยากฮู้ซื่อๆ ว่ามึงฮู้จักบ่นั่น
ใช่ว่า
เอา ดำๆ นั่น
เนาะ
มึงหาสีดำให้เห็นซะก่อน อันนี้มันดำแน่ก็อ่านเบิ่ง
นี่
มันมาสมัครงานหรือมาสมัครเรียนเดี๋ยวนี้ ฮะ
โอ้ยเนาะ อันนี้ไก่รู้ตัว บ่สูงต้องขย่ง บ่เก่งต้องขยันเด้
โอ้ย จะไปเฮ็ดแม่งอย่างเศร้า มันก็เศร้าอยู่เว้ย
นี่บ่เนี่ย
คันสิตัดแสนแน่เอา
ใส่ผ้านั่น
เออ อันนี้บอกถืกใจข่อยอยู่
เออ แล้วมันเป็นว่ะ เก่งนี่ โอ้ แสดงว่าเรียนรู้
เออ
โอเคไป
ครับ พอได้แล้วครับ
พอเข้าใจแล้วเด้เนาะเออ
ครับ
อันใดเป็นอันใด ตัวใดลาก ตัวใดตัด ตัวใดอัด
สำบาย
หัวไวเว้ยเพิ่นนี่
เออ ไม่สูงต้องเขย่ง ไม่เก่งต้องขยัน พี่
โอเค
เป็นไง ไปได้การปะ
กดออกก่อนบัดนี้ กดขาออก
ขาออก
เด้อ เออ บ่ต้องเซฟ
เซฟ
โอเค เรียบร้อยแล้วนะ
อ่ะ
เป็นว่าสอนมันนะบัดนี้
มา
สอนหมู่โตนำ
สอนใคร
แม่น เออ ไปกินข้าวก่อนเด้อ กลับมาให้มันเป็นนะ กลับมาให้เป็นนะ
สอนเฮ็ดอีหยังนี่
สอนเฮ็ดโปรแกรมที่โตเฮ็ดมาง่ายละ โอเค
พ่อใหญ่ เจ้าพอเป็นบ่
ว่าบ่เป็นแล้วเนาะ
เอาเก้าอี้มาพี่ กูสิบอก
บอก คุยคือซื่อๆ เนาะเจ้าเนาะ
เอ้า กูก็มาเล่นซื่อๆ เนาะ
ไปซ่าแล้วอีหลี กูเบิ่งเอียงตาแล้วบ่คือ อันดับแรก อันดับแรก นี่ เออ
โอ้ย คือบ่เนาะ